เนี่ยค่ะเหรียญ รัชกาลที่6นะคะเหรียญ1สลึงนะคะรัชกาลที่6และเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9 2 4 2 4 เอ้ย25 2534ค่ะที่ป้านารับซื้อและ2541นะคะเนี่ยค่ะที่รับซื้อโอ้มี80พี่นางด้วยมีเหรียญครุฑด้วยนะคะและเหรียญอะไรอีกอ่ะจัดมาจัดมาครุฑบาท17โอ้โห น่ารักที่สุดเลยเหรียญในละ93อยู่ไหน93อ๋อ เนี่ยค่ะหลากหลายมากเลยค่ะเขานำมาขายป้านานะคะเนี่ยค่ะนำเหรียญมาส่งป้านานะคะเป็นเหรียญที่เป็นอะไรที่หลากหลายจริงๆค่ะชอบมากเลยค่ะ ค่ะ เพราะที่เขานำมานะคะเป็นเหรียญที่หลากหลายเห็นไหมคะเหรียญ5 บาทปี46เหรียญ10 บาทปี41เหรียญ1สลึง เห็นไหมคะทุกคนดูสิดูชัดๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เหรียญที่เขานำมาขายให้ป้านานะคะเหรียญที่เขาหามาส่งค่ะ จะมีเหรียญ1สลึงรัชกาลที่6ปี62 62ทั้ง2เหรียญเลยไหมใช่62ทั้ง2เหรียญเลยนะคะ1สลึงรัชกาลที่6นะคะปี2562เอ้ยขออภัยค่ะ2462นะคะ1สลึงรัชกาลที่6 2462 10 บาทรัชกาลที่9 2541และ2534นะคะและเหรียญบาทครุฑ รัชกาลที่9ครุฑ17นะคะ ครุฑ17ครุฑพ.ศ. 2517อะค่ะนะคะและก็เหรียญ รัชกาลที่9เหรียญ25 สตางค์เป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่9นะคะคือเหรียญปีพ.ศ. 2500อีกผิดอีกผิดค่ะ2493นะคะปี2493ค่ะเป็นเหรียญแรกรัชกาลที่9นะคะทุกคนและเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เหรียญ5 บาทปี2546ค่ะทุกคนนะคะนี่นะคะชัดๆ5 บาท2546ครุฑ17 25 สตางค์2493 10 บาท41 10 บาท2534 1สลึง2462เนี่ยค่ะดูสิเหรียญแต่ละเหรียญนี่ทรงคุณค่าทั้งนั้นเลยนะคะเหรียญที่มีราคามีคุณค่าทางใจสูงทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเหรียญล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญหายากทั้งสิ้นเลยค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญหายากทั้งสิ้นเลยนะคะในเหรียญที่เห็นเนี่ย